สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า แล้วก็ สามจุดหก นะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยในแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า ในหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ จนถึงหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่แบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า กันก่อนเลยนะคะ ในหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ ในข้อที่หนึ่งเราทำให้นักเรียนดูไปเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งเราตอบเท่าไหร่เอ่ย เราตอบ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ในข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองนะคะ เราทำให้นักเรียน ดูเป็นตัวอย่างแค่บรรทัดแรกนะคะ เปลี่ยนทศนิยมอยู่ในรูปเศษส่วนเราทำให้ดูไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาต่อกันเลยตัวหน้า เป็นเศษเจ็ดร้อยสามสิบหกส่วนสิบยังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ แล้วก็เอาแม่สิบตัดทอนกัน หนึ่งพัน ได้ อันนี้สิบหารสิบได้หนึ่ง หนึ่งพันหารสิบได้หนึ่งร้อย จากนั้นอันนี้สิบหกกับ เจ็ดร้อยสามสิบหกเราเอาแม่แม่สองตัดทอนได้สามร้อยหกสิบแปดนะคะ อันนี้เจ็ดร้อยสามสิบหกหารสองได้สามร้อยหกสิบแปด สิบหกหารสองได้แปดนะคะ จากนั้นครูก็เอาแม่สี่ตัดทอนกับหนึ่งร้อยนะคะ เห็นไหม อันนี้แปด แปดก็เอาแม่สี่หารนะคะ แปดหารสี่เหลือสองนะคะ หนึ่งร้อยหารสี่ได้ได้สองได้ยี่สิบห้านะคะ หนึ่งร้อยหารสี่ได้ยี่สิบห้า จากนั้นเหลือสอง สองกับสามร้อยหกสิบแปดตัดทอนกันคือแม่สองนะคะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ อันนี้สามร้อยหกสิบแปดหารสองได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และสองหารสองเหลือหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งทั้งคู่แล้วนะคะ จากนั้นเอาเศษคูณเศษนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คูณด้วยยี่สิบห้าได้สี่พันหกร้อยนะคะ ในข้อที่สองตอบ สี่พันหกร้อย นะคะ ต่อไป เรามาดูข้อต่อไปเลยในข้อที่สาม อันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วในหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ ข้อที่สามเราตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่า เราตอบ เก้าจุดห้า นะคะ ในข้อที่สาม ทีนี้ในข้อที่สี่เราทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนให้ดูไปแล้วนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นเศษห้าร้อยสี่ส่วนด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย อ่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ อันนี้ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพัน ตัดทอนกันไปนะคะ แล้วครูก็เอาแม่สองตัดทอนไปเรื่อยๆนะคะ ตัดทอนไปแล้วจนเหลือด้านบนก็คือเจ็ด ด้านล่างคือสอง มันไม่สามารถตัดทอนกันได้แล้ว ครูก็เอาเจ็ดคูณกับหนึ่งได้เจ็ดนะคะ หนึ่งคูณกับสองได้สองนะคะ ได้เศษเจ็ดส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนส่วนสองให้เป็นส่วนสิบเพื่อให้ทำอยู่ในรูปของทศนิยมได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า อ่ะ สามสิบห้าส่วนสิบนะคะ เศษสามสิบห้าส่วนสิบ ส่วนเป็นสิบทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ อ่า หนึ่งตำแหน่งได้ สามจุดห้า ในข้อที่สี่นะคะ ตอบ สามจุดห้า นะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าถัดไปเลยในหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยข้อที่ห้าเราทำให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ ตอบเท่าไหร่ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ ในข้อที่ห้านะคะ ต่อไปข้อที่หก อันนี้ ครูทำให้นักเรียนดูบรรทัดแรกไปแล้วเราคูณพันทั้งเศษและส่วน นะคะเพื่อว่าให้ตัวหารตัวนี้นะคะ เป็นแปดสิบเอ็ดหรือเป็นจำนวนนับหรือเป็นจำนวนเต็มนั่นเองก็จะได้เป็น เศษ สองแสนสี่หมื่นสามพัน หารด้วยแปดสิบเอ็ดนะคะมันหารกันได้เราจับตั้งหารก็ได้นะก็จะได้เป็น สามพัน นะคะหรือบางคนหารไปเรื่อยๆก็ได้นะคะแต่บางคนตั้งหารก็ได้เอา สองแสนสี่หมื่นสามพัน หารด้วยแปดสิบเอ็ดก็จะได้ สามพัน ในข้อที่หกนะคะตอบ สามพัน เนาะต่อไป เรามาดูข้อต่อไปเลยด้านล่างนะคะหน้าหนึ่งร้อยข้อที่เจ็ดอันนี้ข้อที่เจ็ดเราทำให้ดูไปแล้วนะคะข้อที่เจ็ดเราตอบเท่าไหร่อ่าเราตอบ ห้าจุดห้า นะคะเราตอบ ห้าจุดห้า ส่วนข้อที่แปดอันนี้เราทำให้นักเรียนดูบรรทัดแรกบรรทัดเดียว ตัวหลังมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเราเลยคูณพันทั้งเศษและส่วนหรือคูณทั้งตัวหน้าและตัวหลังนั่นเองนะคะก็จะได้เป็นเศษสองร้อยยี่สิบแปดส่วนด้วยเศษส่วนด้วยอะไรสองร้อยแปดสิบห้าแล้วเราก็ตัดทอนกันปรากฏว่าตัดทอนได้ด้านบนไปเรื่อยๆเหลือสี่ด้านล่างเหลือห้านะคะได้เศษสี่ส่วนห้าจากนั้นเศษสี่ส่วนห้าเราต้องเปลี่ยนห้าส่วนที่เป็นห้าให้เป็นส่วนสิบเพื่อจะได้ง่ายในการทำเป็นรูปของรูปทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนสิบเศษแปดส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเห็นไหมส่วนเป็นสิบก็ได้ ศูนย์จุดแปด ในข้อที่แปดได้ ศูนย์จุดแปด นะคะ ในข้อที่แปดต่อไป เรามาดูหน้าถัดไปเลยในหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดข้อสองใหญ่นะคะ หน้าหนึ่งร้อยเอ็ดข้อสองใหญ่เขาบอกว่าเติมคำตอบข้อหนึ่งย่อยครูทำให้ดูไปแล้วสิบหกหาร ศูนย์จุดสอง ได้แปดสิบ สิบหกหาร ศูนย์จุดศูนย์สอง อันนี้ได้แปดร้อยอ่ะอันนี้ได้ แปดพัน ต่อไปเรามาดูข้อที่สองอันนี้สิบห้าหารด้วย ศูนย์จุดสาม อันนี้ได้ห้าสิบตัวถัดไปนักเรียนคิดว่าได้อะไรอ่าห้าร้อย สิบห้าหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้ห้าร้อยไล่ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ได้ ห้าพัน นะคะในข้อที่สองต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลยในข้อที่สามด้านล่างตรงกลางนะคะอันนี้ครูทำให้ดูไปแล้วอันนี้ได้สามสิบอ่าอันนี้ได้สามนะคะอันนี้ได้ ศูนย์จุดสาม เห็นไหมอันนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะทีนี้เรามาดูด้านขวามือข้อที่สี่บ้างห้าสิบหกหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ได้แปดสิบ ห้าจุดหกหารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้ได้แปดอ่าไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ข้อต่อไปอันนี้ด้านล่างถัดมาได้ ศูนย์จุดแปด อันถัดมาได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะอ่ะโอเคดูข้อด้านล่างต่อไปเลยในข้อที่ห้าอันนี้ทำให้ดูไปแล้วนะคะข้อที่ห้า หกจุดสี่ หกจุดสี่ หารด้วย ศูนย์จุดแปด นะคะ ได้เท่าไหร่อ่าอันนี้ได้แปด อันถัดมาก็ได้แปดอันถัดมาก็ได้แปดเพราะฉะนั้นข้อหกอันนี้ อันนี้ก็เจ็ดสิบสอง เจ็ดจุดสองหารด้วย ศูนย์จุดเก้า ก็ได้แปด ข้อถัดไปก็ได้แปดอ่าข้อหกก็ ข้อบรรทัดที่สามอันนี้ก็ได้แปด นะคะ อ่าเรามาดูต่อนะคะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก ต่อเลยในหน้าที่หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสามนะคะ อ่ะเรามาดูแบบฝึกหัด สามจุดหก ในหน้าหนึ่งร้อยสองกันก่อนเลยข้อที่หนึ่งเราทำให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะเราทำให้นักเรียนดูไปแล้วนะข้อนี้ตอบเท่าไหร่เราหารดูแบบตั้งหารเลยก็ได้นะคะเราทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ตั้งหารข้อนี้ได้สิบห้านะคะในข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองอันนี้ศูนย์ อ่ะโทษที หนึ่งจุดศูนย์แปด หารด้วย ศูนย์จุดหก เราดูด้านหลังเราเปลี่ยนให้เป็นทศนิยม อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คูณด้วยสิบก็คูณด้วยสิบทั้งตัวหน้าและตัวหลังก็ได้เป็น สิบจุดแปด หารด้วยหกแล้วเราก็ตั้งหาร อ่าเราตั้งหารหารยาวที่เราเคยหารกันนั่นแหละเราเรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของการหารทศนิยม อ่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นจำนวนนับแล้วเห็นไหมตัวตัวหารเป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนนับแล้วก็จะได้เป็นเท่าไหร่ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดแปด นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดศูนย์แปด หารด้วย ศูนย์จุดหก ได้ หนึ่งจุดแปด ในข้อที่สองตอบ หนึ่งจุดแปด นะคะต่อไป ในข้อที่สาม อันนี้ให้นักเรียนทำให้นักเรียนดูไปแล้วในข้อที่สามนะข้อที่สามอันนี้ตอบเท่าไหร่อ่าตอบ สามจุดห้า นะคะอันนี้ลอกไปแล้วนะ ต่อไป ข้อที่สี่อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูไปก็คือเราดูตรงนี้ตัวหารตัวนี้มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเราก็เลยคูณด้วยร้อยทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะก็จะได้เป็น แปดสิบเก้าจุดหก หารด้วย สิบหก ทีนี้ตัวหารเป็นจำนวนนับแล้วหรือจำนวนเต็มแล้วเราก็ตั้งหารยาวปกติเลยก็จะได้เป็น ห้าจุดหก นะคะข้อที่สี่ ศูนย์จุดแปดเก้าหก หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก ได้ ห้าจุดหก นะคะตอบ ห้าจุดหก ในข้อที่สี่ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลยในข้อที่ห้านะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสามนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสาม อันนี้เราทำให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะในข้อที่ห้านะ อ่าในข้อที่ห้าตอบเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันหกสิบ นะคะตอบ หนึ่งพันหกสิบ ในข้อที่ห้านะคะ ในข้อที่ห้าเราตอบ หนึ่งพันหกสิบ นะต่อไปในข้อที่หกอันนี้เรา ทำให้นักเรียนดูไปแล้วตรงนี้นะคะ อ่านักเรียนดูอันนี้ ทศนิยมสองตำแหน่งเราเลยคูณด้วยร้อยทั้งตัวหน้าและตัวหลังเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสอง หารด้วย สี่สิบแปด นักเรียนก็ตั้งหารยาวปกติเลยค่ะ อ่าตั้งหารยาวปกติเลยก็จะได้เป็นเท่าไหร่ข้อนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่แปด ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ในข้อที่หกนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสามนะ อ่าในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามเช่นกันในข้อที่เจ็ดเราทำให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ อ่าข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสอง นะคะส่วนข้อที่แปด ห้าจุด ห้าไอ้ห้าหารด้วย ศูนย์จุดหกสองห้า อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูไปบรรทัดแรกอ่ะสองบรรทัดแรก อันนี้มันเป็นทศนิยม ตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็เลยคูณด้วยพัน คูณด้วยพันก็คูณด้วยพันทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะ ตัวตั้งแล้วก็ตัวตัวหารตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าพัน หารด้วย หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ เราก็ตั้งหารยาวปกติเลย ก็จะได้แปดครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ห้าหารด้วย ศูนย์จุดหกสองห้า ก็จะได้เท่ากับแปดในข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดตอบแปดเนาะ อ่ะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า ถึง สามจุดหก เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะ แล้วก็ทยอยทำงานส่งที่คุณครูมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แก้ไข แบบฝึกหัด ที่ผิดลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะค่ะ คุณครูก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ